สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครูต้อมมีดทำมือ Channel แล้วก็ Abstract Night นะครับ วันนี้ก็จะมาส่งงานนะครับ กับงานที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นจำนวนสองเล่มนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ทำในเกล็ด custom นะครับ นี่ครับ เป็นงานแคมป์นะครับ kitchen kitchen camp นะครับ เป็นมีดสำหรับงานใช้ในการ camping นะครับ งานครัวนะครับ สันหนาอยู่ราวๆ สี่ถึงห้า มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับ อบชุบบ่อเกลือ กับเตาควบคุมอุณหภูมินะครับ ขนาดใบมีดราวๆ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ ทำสี พาวเดอร์โค้ด กันสนิมสีดำ นี่ฮะ มาพร้อมซองไข่เด็กครับ สวยงาม แน่นนะครับ ไม่มีหลุดนะครับถอดง่ายครับ ผลักเบาๆ ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ เวลาใส่ก็ใส่ง่ายๆ เข้าไปตบเรียบร้อยครับ มีคลิปล็อกให้นะครับ เป็นคลิปล็อกตัวเล็กนะครับ ทั้งสองเล่ม ทั้งสองเล่มนี้ก็สั่งทำมาเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ จริงๆแล้วท่านนี้สั่งผมไปเล่มหนึ่งแล้วนะครับ ในมีดในแบบเดียวกันครับ ก็สั่งเพิ่มอีกสองเล่ม ตัวด้ามถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกระพี้เขาควายนะครับ ลายสวยงามมากนะครับ เข้มๆเข้ากับมีดเลย สองเล่มนี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจสั่งทำได้นะครับ ในราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมซองไข่เด็ก เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับ นี่ ตัดได้สบายๆครับ ชัดนะครับ ลากจนถึงปลายมีดเลย อีกเล่มหนึ่งครับ โอเค สำหรับท่านไหนที่ต้องการสั่งทำก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ทั้งในอ่า Channel ใน YouTube ใน Facebook สัตวัฒน์แก้วจันดา หรือว่าในเพจ Abstract Night นะครับ ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ นี่ผมจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนเป็นซองไหนนะเช็คก่อน โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ